สวัสดีครับ CTW Rider นะครับ วันนี้เราพาไปชมงานสีของ Honda Steed หกร้อย กันครับ คันนี้ลูกค้าต้องการให้รื้อทำชุดสีใหม่ทั้งหมดเนื่องจากชุดสีเดิมสภาพไม่ค่อยสวยนะครับ เราก็ได้ทำการรื้อทั้งคันเหลือแต่โครงนะครับ แล้วก็ส่งชุดสีไปทำทั้งหมดนะครับ ชุดสีที่ทำเนี่ยเราใช้สีของสีรถยนต์นะครับ เป็นสี ทู เค นะครับ แล้วก็เคลือบแลกเกอร์เงาเงาแบบที่ทุกคนได้เห็นเลยนะครับ อบในห้องอบเหมือนสีรถยนต์ทุกประการนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนประกอบชุดสีเสร็จแล้วกันครับ หลังจากประกอบเสร็จนะครับ ก็จะได้สภาพประมาณนี้นะครับ คันนี้ชุดสีเราทำใหม่ทั้งคันเลยนะครับ พอทำออกมาเนี่ยสีมันก็จะเงาเป็นกระจกนะครับ รถก็เลยดูใหม่ดูสะอาดทั้งคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบังโคลนหน้านะครับ มีเหล็กสองชิ้นนะ มีบังโคลนหน้ากับถังนะครับ ก็คือลอกสีเดิมออกแล้วก็โป๊สีใหม่ทำสีใหม่ทั้งหมดนะครับ ครอบคอนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ ถังเป็นเหล็กนะครับ เราก็ลอกสีเดิมที่เขาโป๊มาออกนะครับ แล้วก็โป๊แล้วก็พ่นใหม่ทั้งหมดนะครับ ทำออกมาแล้วมันก็จะเป็นกระจกประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝาข้างนะครับ ทั้งสองข้าง แล้วก็บังโคลนหลังนะครับ เราก็รื้อลอกสีเดิมแล้วก็พ่นใหม่ทั้งหมดนะครับ พอทำเสร็จแล้วเนี่ยมันก็เลยดูกลืนกันดูเป็นกระจกทั้งคันนะครับ ตัวรถก็เลยดูสะอาดดูเงานะครับ พอถ้าทำไม่ทั้งคันหรือทำทีละชิ้นเนี่ย เวลางานออกมามันสีมันจะไม่เท่ากันนะครับ ก็ถ้ามีงบก็อยากให้ทำทั้งคันนะครับ เก็บใหม่หมด สีมันก็จะออกมาใหม่ประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เตรียมส่งลูกค้าที่โคราชได้นะครับ ก็เตรียมรอรับรถได้เลยนะครับ ใครจะทำสีติดต่อได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ